สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เราเดินทางอีกแล้วนะคะ พอดีว่าเมื่อเช้านี้เราออกไปข้างนอกนะคะ ไปช้อปปิ้งไปซื้อของนะคะ พอดีไปเจอร้านร้านหนึ่งเขาเพิ่งมาเปิดใหม่ เกี่ยวกับเครื่องซักผ้า ซึ่งใช้วิธีการหยอดเหรียญนะ แล้ววันนี้เขาเปิดวันแรก นะเขาบอกว่าซักฟรีแต่อบเสียตังค์นะ ก็ให้ค่าไฟเขาหน่อยเนาะวันแรก แต่วันต่อไปก็ต้องซักเสียตังค์เหมือนกันนะคะ วันนี้เราก็จะเลยลองไปใช้บริการเครื่องใหม่นะคะ เราจะเอาผ้านวมไปซักค่ะนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เมื่อถึงร้านแล้ว เครื่องเขาจะใหญ่โตแบบไหนขนาดไหนไปดูกันค่ะ ไปแล้วค่ะ เรากำลังจะเดินทางไปดูร้านที่เขามาเปิดใหม่นะคะ ที่เขาจะเปิดเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ รู้สึกว่าจะใหญ่ที่สุดในบ้านฉาง นะคะ เขามาเปิดที่บ้านฉางค่ะ เราโชคดี เพราะเขามีเครื่องซักผ้าใหญ่ๆสำหรับซักผ้านวมด้วย เราก็เลยลองไปใช้บริการดู เพราะว่าเครื่องที่บ้านเราเครื่องเล็กซักผ้านวมไม่ได้ เดี๋ยวเครื่องพังค่ะ ไปละค่ะ ตามไปดู ตรงนี้เราก็มาถึงสี่แยกบ้านฉาง แต่เราจะไปตรงสามแยกบ้านฉางนะคะ ตอนนี้ก็ เริ่มเย็นแล้วนะคะ ประมาณ 4 โมงจะ5 โมงเย็นแล้วค่ะ เราออกจากบ้าน 4 โมง47 นาที ก็ แดดก็ร่มๆแล้วเนาะอ้าว มาแล้ว มาถึงสามแยกบ้านฉางแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะคะ นี่เรามาจากทางระยองนะ ถ้ามาจากทางระยองก็เลี้ยวขวาเข้ามาสามแยกบ้านฉาง นี่มีร้านจักรยานยนต์อย่างใหญ่ค่ะ เข้าไปเรื่อยๆ
Remember how far it was up there?
ฮะ
How far was it up there? Can you remember? It's quite far, wasn't it?
อือฮะ
It was like nearly coming from that way, wasn't it?
Yeah. แถวนี้เขาจะเรียกว่าซอยบาร์ฝรั่ง เมื่อก่อนบาร์เยอะค่ะ Be careful my love Come out.
Is that it there?
Yeah.
I thought you said it was far up there.
เอาตรงนี้เราก็คิดว่าไกลนี่ค่ะ นี่ค่ะ ป้ายร้านเพิ่งเปิดใหม่ ในที่จอดรถพอดี จอดตรงหน้าร้านเลยค่ะแต่ตรงข้ามกับร้านเดี๋ยวเราจะลงแล้วค่ะ สวมหน้ากากก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัย นี่นะคะป้ายร้านค่ะ ขอโทษนะคะ พูดไม่ชัดใส่หน้ากากอยู่ เดี๋ยวข้ามถนนดูรถก่อน มา นี่นะคะ เขาเพิ่งเปิดค่ะ นี่ค่ะ ลองของใหม่ นี่นะคะ ป้ายเขา เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในค่ะ ตามมาค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปข้างใน ต้องขอโทษด้วยนะ ถ้าเกิดพูดไม่ชัด นี่นะคะ เห็นไหมคะ แล้วเขาก็จะมีราคาบอก วิดีโอลง YouTube ได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
ได้ค่ะ
ต้องเตรียมสคริปต์ไปไหมครับจะได้พูดให้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ
แต่ตอนนี้พอดีว่าเครื่องแลกน้ำยาเรายังไม่ได้มาติดตั้งคงต้อง
เอาได้เอาน้ำยามาไหมครับ
พกน้ำยามาเองก่อน
ถ้าไม่อยากจะฝั่งมินิมาร์ทก็ได้ก่อนก็ได้ครับ
อ๋อใช่
พอดีไอ้ตู้ขาย
We forgot the powder. <laughs> We need to go mini mart for buy
So sorry for your inconvenience.
and put yeah.
อืม
<laughs> โอเคค่ะ
Not free today.
ฮะ
Yeah, grocery offers
Today is free.
No powder.
today is free.
Powder ไม่ฟรีใช่ไหมคะ
No.
ค่ะนี่นะคะ เครื่องใหญ่โตมากค่ะ
นี่เอานี่ออกดิ
โอ้โห นี่
เอาออกเลยมัวแต่ดูผม
เยอะมาก เห็นไหมคะ ก็จะมี number บอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็
ใครใส่เครื่องไหนก็จำเอาไว้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นเครื่องซัก
นี่เห็นไหม
ส่วนอันนี้จะเป็นเครื่องอบค่ะ
นี่เครื่องซัก อันนี้เครื่องอบค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ทีนี้ตัวใหญ่ 23 กิโลนะตอนนี้เรายังระบบยังไม่
ยังไม่สมบูรณ์
เรียบร้อยใช่ค่ะ
โอเค
ทีนี้เนี่ยก็จะใช้ได้ก็คือ 1 2 3 4 เป็นตู้ตั้งแต่ตู้
ค่ะ ค่ะ
1 จนถึงตู้ 5 เลยค่ะ
ตู้ผ้าค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อผงซักฟอกก่อน เราลืม เรานึกแล้ว
Here, that means you open this
Yeah,
and softener.
you put first, yeah. อ่ะ เราใส่แล้วนะคะ มาเปิดสิ่งสาธิตให้ดูเลยค่ะ
Okay, enough.
โอเค
And after that, you take this.
Close the lid, yeah. อ้าว ใส่น้ำยาซักผ้าลงไปแล้ว น้ำยาปรับผ้านุ่มลงไปแล้วนะคะ
So that you close.
อ้าว ปิดแล้วนะคะ ใส่ผ้า อือฮึ อ่า You should roll like this นะ my love. Yeah.
Yeah.
Roll around. Yeah. Okay.
Not my job.
<laughs> Not my job. <laughs> It's my job isn't it?
Told you before.
Yeah, okay.
โอเค
ปิดฝาค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมเขามีที่ล็อกเรียบร้อยเลยนะคะ When you start start ตรงไหน เอ่ย
And here you can put yes, ready to no, this is for free.
Yeah. โอเค
Just Friday.
นี่คือปุ่ม start นะคะ
Okay.
Really?
ปกติจะต้องใส่เงินก่อนนะคะ
Wait.
ใส่เหรียญเข้าไป
เหรียญ10ครับ
เหรียญ10
And next for the green
Next.
And after that you take next.
press
Next อ่าฮะ
and start.
Start this
Oh.
Okay, and
start yeah.
take start.
ลืมบอกให้change language ให้เนาะ
ได้ครับ Is it you want to
What's that?
if you want to have change language, it's English
Ah.
เห็นไหม
subject, right?
มีการเปลี่ยนภาษาได้ด้วยนะคะ
Oh, that's good, isn't it?
ตรงนี้นะ เนี่ยเห็นไหม
ครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวส่งให้ดูใกล้ๆนี่ โอ้ยเทคโนโลยีมาก
Mm.
Yes.
Yeah.
แล้วสวยด้วยหรูมากค่ะ อันนี้ใช้เวลานานไหมคะ
28 นาทีครับ
28 นาทีค่ะก็เวลาตามนี้เลยค่ะ 28
นะคะ นี่นะ เวลาตามนี้นะคะ 28 นาทีค่ะ
28 minutes.
And after that when you finish you can take it, change to this.
Yeah.
If you would like to
Drying.
dry it and you change, take the point half price.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
Half price for
Today.
dry.
Right. Half price.
<laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะรอนะคะ 28 นาที
อันนี้เป็นตะกร้านะครับของทางร้านเอาไว้คอย
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ
service
Oh.
นี่
หมายถึงค่ะ
The basket
Mm.
basket for
but
for
service
service.
cannot take it back นะ
Mm.
<laughs> อันนี้ก็เป็นตะกร้าให้
<laughs>
ใส่ ผ้านะคะ
If you get back I call the police now, right?
You need a
<laughs> Yes.
chip on it so when you walk out.
<laughs>
Yeah.
น่ารักมากค่ะเดี๋ยวนะคะ ดูคุณพี่ให้บริการแล้วก็สาธิตให้เราดูนะคะ
ครับ
ก็เป็นอะไรที่น่ารักแล้วก็กันเองค่ะ มาใช้บริการที่นี่ได้เลยนะคะ
ครับ ครับสำหรับบ้านฉางอยากได้มีอะไรเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างครับเพื่อเมืองจะได้พัฒนาและน่าอยู่มากขึ้น
ใช่ใช่เนาะ ได้พัฒนา เพราะจะเดี๋ยวนี้ก็ทุกที่เขาก็พัฒนาขึ้นเยอะแล้ว
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ค่ะ แล้วเรากำลังจะเป็น
EEC
เมือง
ใช่ใช่
smart city
Smart
ใช่
ด้วยใช่
City ครับ พอสำหรับ
เปิด
ต้อนรับ EEC เนาะ
เนี่ย เนี่ยดีตรงเนี้ย
ครับ
You got other ones?
เวลา
Yes.
You got more places?
More
มีที่ อื่นไหม
yes,
มีที่อื่นอีกไหม มีกี่สาขาคะ
about 6 months. Behind the Tesco Lotus.
Oh,
Yes.
right. Oh, they've got one behind Tesco Lotus.
Every area.
This place is second branch for us.
ใช่
อ๋อ
First, yes,
Second one.
Yeah, the first here, first shop here.
first shop is In the
บ้านฉาง
city of in Rayong.
Right.
อ๋อ
Right. Yeah, because I've seen them in Pattaya. They've got the same
Yes.
อือฮึ
Yes.
24-hour system in Pattaya.
Yes.
อืมอืม
Yes.
We saw one last year, didn't we?
เย่
Yeah.
ใช่ใช่
Good idea.
Yeah.
เหรอ
ค่ะ นี่เลยค่ะ
เดี๋ยวไปดูป้ายกันนะ นี่มีป้ายติดด้วยนะคะว่า บริการยังไงนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ เห็นป้ายไหม ซักฟรีนะคะ แล้วก็อบลด 50%
ใช่ค่ะ
วันที่ 1
ตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ
อ๋อตั้งแต่วันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
วันนี้วันที่ 28ไหม
28เนาะตั้งแต่วันที่ 28ถึงวันที่
เอ๊ะ
1 กุมภานะคะ บริการ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ โอ้โห ใหญ่โตมาก บ้านฉางจะมีเทคโนโลยีใหม่มาอีกแล้วนี่ค่ะ สวยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวหนูไปลงใน YouTube ให้เนาะ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ ก็ เพื่อความสะดวกค่ะ
สะดวกเนาะ
แล้วก็ไม่ต้องถ้าไม่ที่ไหนไม่มีพื้นที่ตากผ้าก็สามารถ
ใช่
ใช้บริการที่นี้ได้เลยอบแห้งเลย
อบแห้งอะเนาะ เนาะอบแห้งดี
แล้วก็พับ
เรียบร้อยอือฮึ
เรียบร้อยฆ่าเชื้อด้วยค่ะ เพราะว่าอุณหภูมิที่ตั้งอะอยู่ที่ประมาณ
ใช่
82 โดยประมาณ
โอ้เยอะเหมือนกัน
Nowhere to go.
อือฮึอือฮึ
For 15 days. Oh, 1,000 gone.
อืม
For crazy. Yeah.
อ่ะ นี่นะคะถ้าเกิดท่านใดไม่รู้วิธีทำนะคะ จะมีป้ายบอกข้างบนนะคะ เกี่ยวกับวิธีทำวิธีการซักวิธีการใช้เครื่อง และวิธีการกดปุ่มต่างๆ เห็นไหมคะ จะแล้วก็ป้ายนี้ก็จะใหญ่โตเห็นชัดเจนมาก อ่านง่ายค่ะ และเข้าใจง่าย เห็นไหมคะ นี่ค่ะเป็น จะบอกอุณหภูมิด้วยนะคะ อุ้ยดีเทคโนโลยีทันสมัยค่ะ
มีฟรี Wi-Fi ด้วยนะครับ
ฟรี Wi-Fi ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้โห
มีฟรี Wi-Fi
ฟรี Wi-Fi 24 ชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ครับ
สุดยอด
แล้วก็ราคาก็จะเป็นไปตาม ด้านข้างเลยนะคะว่า
ตามนะ เดี๋ยวเรามาดูราคากันค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นราคาอบนะ เห็นไหม นี่ป้ายชัดเจนมาก ชอบตรงนี้แหละที่ป้ายใหญ่ นี่ราคาซักนะคะ นี่ค่ะ แล้วนี่ก็คือนะคะ ห้ามนำสิ่งเหล่านี้นะคะ เข้าเครื่อง อบเครื่องซักผ้านะคะ ค่ะ
The temperature up, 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 and put it up. I think it starts at 50 and you can put it up 60, 70
Yeah.
with 14, 4, 56,
โอ้เป็นภาพ
นี่นะคะ
91.
ครับ
เขาก็จะมีบอกนะคะว่าซัก กี่กิโล ราคาปกติ ราคาน้ำอุ่น ราคาน้ำร้อนนะคะ
บอกให้มาซักผ้า
นี่ค่ะ
14 starts at 50.
What do you think this shop?
Good for big stuff.
Good.
Yeah.
Good.
Technology.
Technology.
Cameras.
Yeah.
24 hours a day.
24 hour.
ตามไปแล้วดูว่าอีกไหม
We lucky we saw first time.
Yeah.
<laughs>
Need to wash a quilt cover. Quilt, so we try the quilt in the big machine.
ถามหน่อยค่ะ แล้วถ้าเกิดเครื่องมีปัญหาแล้วมี maintenance อยู่ไหมคะ
จะมี call center ค่ะ
อ๋อ
มีเดี๋ยวเราจะติดเบอร์ของ call center ไว้ให้
อ๋อ
ก็คือ call center ก็จะดูแล24ชั่วโมง
ชั่วโมง อืม
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยถ้าช่วงแรกอะอาจจะมีในเรื่องของถ้ามีปัญหาติดขัดอาจจะล่าช้า
ล่าช้า
แต่ว่าคือตอนนี้เรากำลังจะมีในเรื่องของระบบที่เป็น gateway ที่สามารถที่จะดูแลทางไกลให้ได้
อ๋อดูแลได้ อืมอืมค่ะค่ะค่ะ ดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ดีดีเทคโนโลยีอย่างนี้มาใหม่ๆดีแล้ว
ยินดีค่ะ
เพราะว่าบางทีเนาะแบบคนมาเที่ยวหรือว่าใครเข้ามาHoliday อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
บางทีอ่ะซักผ้าที่โรงแรมก็อาจจะแพงใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาก็จะหาร้านอย่างนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกทางเลือกเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเมื่อก่อนหนูมาพักโรงแรมหนูบอก ราคาที่โรงแรมแพงมากเท่ากับซื้ออะไรน้ำยาซักผ้าที่นี่อะ
ใช่แพงมาก เออ
ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยซักมือเองเลยมีอย่างเงี้ยดีบริการเงี้ยค่ะ ถามว่าทำไมต้องใช้ระบบน้ำยาซักผ้าดีกว่าผงซักฟอกคะ
ที่ใช้น้ำเป็นน้ำยาซักผ้าแบบน้ำอะนะคะที่ดีกว่าผงซักฟอกเนี่ยคือหนึ่งที่สำคัญเลยคือไม่มีผงตกค้างติดใช่ติดกับเสื้อผ้า
ไม่มีผงตกค้างใช่บางครั้งหนูซักผ้าเนี่ยบางทีติดเป็นคราบอ่ะ
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยบางทีบางท่านเนี่ยคือใช้จำนวนผ้าไม่เหมาะสมกับตู้เขาก็จะอัดไปทีเดียวเลยแล้วก็พอใช้ผงซักฟอกปุ๊บเนี่ยน้ำผงซักฟอกมันละลายไม่หมด
อืม ใช่ ใช่เอาไปที่เดียว อ๋อใช่
มันก็จะไปแน่นอยู่ในระหว่างเสื้อผ้าใช่
ในระหว่างเสื้อผ้าใช่ใช่
แล้วทีนี้ก็เลยกลายเป็นเหมือนซักผ้าไม่สะอาด
ใช่อืม
ค่ะ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือที่สำคัญเลยคือมันรักษาสภาพแวดล้อม
ใช่รักษาสภาพแวดล้อมอย่างนี้เลยค่ะอือฮึปลอดภัยด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อือฮึ
ก็แนะนำค่ะถ้าเกิดมาใช้เนี่ยเราจะมีขีดระดับของเครื่องเอาไว้ในเรื่องของการใส่ผ้า
อ๋อ การใส่ผ้าอืม
ค่ะใช่ก็คือว่าควรจะใส่ผ้าให้เหมาะสมกับขนาดของตู้
ใช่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 
ค่ะถ้ามากเกินไปหรือแน่นเกินไปมันจะไม่ทำให้ผ้าสะอาด
อืมอืม ใช่จะไม่ทำผ้าสะอาด ดีเพราะว่าหนูก็ดู ใน YouTube เนาะเขาบอกว่าถ้าผ้านวมอ่ะเครื่องของหนูซักไม่ได้เพราะมันเครื่องเล็กเดี๋ยวเครื่องพังหนูก็เลยบอกสามีว่าไปหาเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเครื่องใหญ่ๆกันเถอะที่ไหนมี
ค่ะ
ตาดีแกะมาเจอร้านที่พอดี
ค่ะก็ถ้าเกิดตู้ทางด้านตู้ใหญ่ขนาด
ได้เจอ
23 โลใช้ได้ปุ๊บเนี่ยสบายเลย
สบายเลยนะ
ใช่ค่ะ
ใส่ได้เต็มที่ขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
Well, that was it then, turn white.
8 minutes.
วันนี้ก็มีคนนำผ้ามาซักกันเยอะเลยนะคะ ใครๆที่สนใจก็รีบๆมานะคะ ก่อนที่จะหมดเขตค่ะ หมดเขตวันที่ 1 กุมภานะคะ ปี 64 ค่ะ คือว่าฟรีถึงวันที่ 1 กุมภานะคะ ที่ว่าหมดเขตนะคะ ฟรีซักค่ะ
พี่คะมี Facebook ชื่อว่าอะไรให้ติดตามคะ
ชื่อตามร้านเลยก็ Saori ครับ
Saori ใช่ไหม
Saori ครับร้านสะดวกซัก
Saori
Saori
โอ้ Saori นะคะ
ครับ
มี Facebook ให้ติดตามด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้จะไปโพสต์ให้พี่
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
<laughs> ค่ะ วันนี้เครื่องอบโปรโมชั่น 20 บาทนะคะ ราคา half price ค่ะ นี่นะคะ เครื่องอบอยู่ข้างบน อันนี้ผ้าของเราใกล้จะปั่นเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นข้างบนเลยนะเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันเนาะตอนใส่ปั่นไอใส่อบ ของเราเหลืออีก1 นาที Free free today free just coming
ไหนพี่ไหว The Friday for free
นี่ค่ะ เหลืออีก1 นาที
today for to 1
ของเรา
February at midnight.
ดีเลยอ่ะ
ฟรีซักถึง 5 วัน แต่อบนี่เขาให้ครึ่งราคา
อบ 20 ครับอบครึ่งราคาก็แค่
อบนี้กี่บาทเนี่ย
20 บาทครับเรื่องเพราะ
20 บาท
อบมันแค่ 40 บาท
โอ้น่าเอาผ้านวมมาซัก
นี่ไงพี่ก็เอาผ้านวมมาซักเนี่ย นี่เขาก็เอาผ้านวมผ้านวม
ผ้านวมหมดแล้วจ้ะ ผ้านวมนี่มันหยอดเท่าไหร่นี่
จะผ้านวม
ไม่ได้หยอดฟรีจ้ะวันนี้
5 วันเนี้ยฟรีรีบเอามาซัก
5 วันนี้ฟรี โอ้ยอย่างนี้ต้องเอามาซักแล้ว มีอบด้วย
ไม่เอามาเลยครับไม่เอามาเลยครับ
นี่นี่
ไปเอามาเลยอบ20 บาท
นี่นะคะ สัญญาณดังแล้วค่ะ นี่ค่ะ
จบแล้ว
เขาจะเขียนว่าจนครบรอบทำงานนะคะ ฝา
ได้ครับ
เปิดฝาเครื่องอ้าว
เปิด
Finish.
จากเปิดปากเครื่อง
อ่ะเปิดฝาเครื่องเลย
จ้า
โอเค
บอกก็มีแม่บ้านครับแต่ว่าแม่บ้านเขาไม่ได้อยู่ประจำแต่ว่ามันใช้งานง่ายครับก็ตาม
<laughs> อะไรนะ
แล้วแต่ว่าในนี้เขาก็จะบังคับ
ไม่รู้
Smell nice.
ให้เรา
Smell nice เขาบอกหอม
เหมือนเราต้องทำตามขั้นตอน
โอ้หอม
Be careful อ้าว
สีเขียวครับ
อันนี้เปิดเครื่องอบแล้วนะคะ
ก็เหมือนมือถือครับ ใช่เขาจะบังคับให้เรากด
เราก็จะใส่อบไปเลยค่ะ
ถ้าเราไม่ได้เลือกอุณหภูมิ
Don't put bouquet in there. Take off the bouquet. อือฮึ
ใช่ครับใช่ครับ
20
โอเค ที่ใส่ไปแล้วนะคะ
นะครับดูแต่ถ้าหยอดเงินก็จะอารมณ์แบบประมาณนี้
นี่จะอบอ่ะ
Close the door, please.
Close the door, please, and put the money.
Yeah, and then The green color. Yeah.
Yeah.
Insert coin.
คอย
2 coin 20 baht, right?
ใส่ไป แล้วนะคะ 20 บาท
And then next แล้วก็ถ้าจะเปลี่ยนภาษาก็ได้ครับ
วันนี้เขาลดราคาที่ change language เนี่ย
ใช่ฮะ ใช่ครับ
Yeah, next, yeah,
Next.
start, yeah.
Alright.
โอเค
So easy.
24 นาทีนะคะอบเดี๋ยวเราจะกลับมาดูค่ะ
ใช่ครับอุณหภูมิเราก็เลือกเอาว่าจะเอา
Even if you don't change language, it's easy anyway.
อุ่น หรือเอาร้อนแบบ high heat.
ตอนนี้เราก็อบแห้งเสร็จแล้วใส่ถุงกลับบ้านแล้วนะคะ ไปค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมคะเป็นผ้าที่เราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แห้งแล้วนะคะ โดยไม่ต้องนำมาตากเลยนะ เพราะว่าถ้าท่านผู้ชมอบ <coughs> ใช้เวลาอบนานเนี่ยเขาก็จะแห้งดีนี่พี่แมวคลี่ให้ดูนะ แล้วก็หอมหอมเพราะว่าใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเข้าไป ซึ่งใช้ไม่เยอะด้วยนะคะ น้ำยาปรับผ้านุ่มใช้นิดเดียวก็นุ่มแล้วก็หอมนะคะ หอมมากค่ะ แล้วก็ ไม่ทำลายนะคะ ไม่ทำเครื่องของเขาเนี่ยนะ คือว่า ไม่ทำลายเนื้อผ้าด้วยเห็นไหมคะ เนี่ยเนื้อผ้าของพี่แมวก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีคงไม่มีขุยเลยนะ เครื่องบางเครื่องนะคะ ถ้าปั่นมากๆเนี่ยมีขุยนะคะทำให้ผ้าของเรามีขุย หรืออาจจะขึ้นอยู่กับเนื้อผ้าของท่านผู้ชมก็ได้นะ ถ้าผ้าเนื้อผ้าดีก็อาจจะไม่มีขุยก็ ถ้าเกิดเนื้อผ้ามีขุยพี่แมวก็แนะนำให้ใส่ถุงที่มันเป็นตะข่ายนะ เหมือนตะข่ายเป็นเน็ตที่เขาเรียกเป็นเน็ตเน็ตนะสำหรับใส่อย่างนั้นนะได้ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดถูกใจก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยละกันนะคะ ถูกใจยังไงก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่แมวด้วยนะคะ แล้วก็ไปช่วยไปอุดหนุนร้าน Saori ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ